สวัสดีครับตองเรื่องเล่าน่าสนนะครับในคลิปนี้ตองจะมาเล่าประสบการณ์ตอนมหาลัยปีหนึ่งที่เพื่อนเนี่ยชวนตองไปขายตัวโอ้โห หน้าแบบนี้จะมีคนซื้อหรอคะพี่คนนั้นเอาปะไม่มีคนเอา <laughs> ตองก็เลยปฏิเสธเพื่อนเขาไปนะครับแต่ความเป็นเพื่อนของเราก็ยังคงอยู่ไม่มีอะไรตัดความเป็นเพื่อนได้ยกเว้นเรื่องยืมเงินและไม่คืนเรื่องเดียวนะ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องนะแล้วตองก็ถามเพื่อนว่าทำไมถึงผันตัวเองเข้ามาในวงการขายบริการทางเพศได้เพื่อนก็ให้เหตุผลว่าปกติเนี่ยเป็นคนขี้เงียจอยู่แล้วไงนี่ไงก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมาขายตัว ได้ปลดปล่อยด้วยได้เงินด้วย คุ้มจะตายแก อ๋อ มันก็เป็นทัศนคติที่ล้ำลึกดีเนาะแล้วเราก็ถามเพื่อนว่าแล้วคนที่ขายบริการทางเพศเนี่ยค่ะมีแฟนไหมเพื่อนบอกว่ามีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะคบกันเองนะต่างคนต่างทำงานพอทำงานเสร็จก็กลับมาอยู่ด้วยกันมันก็เลิศเหมือนกันเนาะ แต่ว่าในเรื่องเนี้ยตองก็มองเป็นเรื่องของความเศร้ากับความซึ้งปนๆกันนะ แล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าทุกอาชีพต้องการความรักเช่นเดียวกันไม่เว้นแต่ขายบริการทางเพศ เขาก็ต้องการคนที่รักเขาห่วงเขา เหมือนกับพวกเราทุกๆคนนั่นแหละ คนบนโลกนี้ไม่มีใครอยากอยู่คนเดียวหรอกจริงไหมเนาะบางคนอาจจะมองว่าคนที่ขายบริการทางเพศเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบว่ามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เยอะ แต่ช้าก่อนเรื่องตลกมันมีอยู่ว่าผลการวิจัยออกมาแล้วว่า กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มนักศึกษานี่แหละ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดนะครับ <laughs> มันก็ตลกดีเนาะเราอาจจะระแวงผิดกลุ่มแล้วกันแล้วก็ได้นะครับอ่ะเข้าเรื่องต่อแล้วตองก็ถามเพื่อนว่ารายได้ดีไหมเพื่อนบอกว่ารายได้ดีมากวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2-3 พัน โอ้โห นะน้องๆที่มาฟังคลิปพี่นะก็ต้องใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณนะครับไม่มีอะไรที่ได้มาโดยที่เราไม่ต้องแลกยกเว้นความรักจากพ่อแม่นะครับ น้องๆที่มาฟังคลิปพี่เนี่ยต้องใช้ดุลพินิจให้ดีนะจ๊ะแล้วก็ขอฝากแง่คิดเอาไว้เรื่องนึงแล้วกันนะครับว่าทุกวันนี้เราดีกว่าคนที่ขายบริการทางเพศเขาแล้วจริงๆหรอเราไปต่อว่าเขาดูถูกเขาไว้ต่างๆนานาถามตัวเองเถอะว่าทุกวันนี้เรายังผิดศีลข้อ3กันอยู่หรือเปล่าเรายังนอกใจแฟนตัวเองกันอยู่หรือเปล่าเรายังมีแอปพลิเคชันเอาไว้คุยกับคนอื่นในทางที่ไม่ดีในทางที่ชู้สาวกันอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองดีกว่าเพียงเพราะแค่ว่าเราไม่เก็บเงินเท่านั้นเองเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่กันฟังได้สวัสดีครับ